บทที่ 1 เคล็ดลับแห่งความสำเร็จ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จ ทุกๆบทของหนังสือเล่มนี้จะบอกให้คุณทราบถึงเคล็ดลับในการทำงานที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้คน ซึ่งผมได้ทำการวิเคราะห์มาเป็นเวลาหลายปี ผู้จุดประกายเรื่องเคล็ดลับนี้ให้กับผมเป็นครั้งแรกคือ เฮนรู คาร์เนกี้ ชายสูงวัยชาวสกอตแลนด์ผู้ชาญฉลาด คาร์เนกี้เข้ามาอยู่ในใจผมตั้งแต่ผมยังเป็นหนุ่ม วันนั้นเขาเอนกายลงพิงพนักเก้าอี้ด้วยแววตาอันเป็นประกาย และจ้องมองผมอย่างตั้งอกตั้งใจ เพื่อให้แน่ใจว่าผมมีความเฉลียวฉลาดพอที่จะเข้าใจสาระสำคัญของสิ่งที่เขาพูดหรือไม่ เมื่อเขาเห็นว่าผมจับแนวความคิดของเขาได้ จึงได้ถามว่าผมเต็มใจหรือไม่ที่จะใช้เวลาถึง 20 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้น เพื่อทำตัวเองให้พร้อมที่จะบอกเล่าเคล็ดลับนี้ต่อผู้คนอีกมากมายในโลก ซึ่งยังไม่ล่วงรู้ความลับนี้ และกำลังพาตัวเองไปสู่ความล้มเหลว ผมได้รับปากเขาและสามารถทำตามนั้นได้ ก็ด้วยความร่วมมืออันดีของคาร์เนกี้นั่นเอง บทวิจารณ์ ในปีค.ศ. 1908 เป็นช่วงเศรษฐกิจตกต่ำในสหรัฐอเมริกา มีแต่คนยากจนและว่างงาน นโปเลียนฮิลได้ยึดอาชีพนักเขียนให้กับนิตยสารฟอร์บ เขาได้รับมอบหมายให้เขียนเรื่องราวความสำเร็จของผู้คนที่มีชื่อเสียงถึงแม้ว่าจะไม่ได้สร้างรายได้ให้เขามากมายนัก แต่มันก็ได้เปิดโอกาสให้ฮิลได้พบกับโลกกว้างของธุรกิจและอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ หนึ่งในนั้นคือมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งอุตสาหกรรมเหล็กชาวอเมริกัน แฮนดรู คาร์เนกี้ ผู้หนึ่งสร้างแรงบันดาลใจให้ฮิล คาร์เนกี้ประทับใจในตัวฮิลมาก เพราะหลังจากให้สัมภาษณ์ถึง 3 ชั่วโมง เขายังได้เชื้อเชิญฮิลให้ไปที่คฤหาสน์ของเขาในช่วงสุดสัปดาห์เพื่อพูดคุยกันต่อ ระหว่างการพูดคุยในอีก2 วันต่อมา คาร์เนกี้ได้เล่าให้ฮิลฟังว่า เขามีความเชื่อว่าใครก็ตามที่จะประสบความสำเร็จได้ ต้องเข้าใจปรัชญาแห่งความสำเร็จ และต้องรู้ขั้นตอนในการที่จะได้มันมาเสียก่อน เขาพูดว่า น่าละอายมาก ที่เราปล่อยให้คนรุ่นใหม่ต้องค้นหามันด้วยวิธีลองผิดลองถูกอยู่อีก ในเมื่อเรารู้หลักการแห่งความสำเร็จหมดแล้ว คาร์เนกี้อธิบายทฤษฎีของเขาต่อไปว่า ความรู้นี้จะได้มาจากการสัมภาษณ์ผู้คนที่ประสบความสำเร็จ รวบรวมข้อมูลและวิจัยเพื่อนำไปสู่บทสรุปแห่งหลักการ เขาเชื่อมั่นว่าต้องใช้เวลาอย่างน้อย 20 ปี และนั่นเป็นที่มาของปรัชญาแห่งความสำเร็จ ชิ้นแรกของโลก เขาเสนอให้ฮิลรับงานนี้ โดยเขาจะเป็นคนแนะนำฮิลให้พบกับผู้คนที่ประสบความสำเร็จ และจะออกค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้ด้วย ฮิลใช้เวลาเพียง 29 วินาทีในการตัดสินใจรับข้อเสนอนั้น คาร์เนกี้ก็บอกเขาภายหลังว่า ตอนนั้นได้ให้เวลาฮิลตัดสินใจ 60 วินาที ถ้านานกว่านั้นเขาจะยกเลิกข้อเสนอ คนที่ตัดสินใจช้าทั้งๆที่มีข้อมูลครบถ้วนแล้ว ย่อมไม่สามารถเชื่อใจว่าจะทำงานใหญ่ให้สำเร็จได้ จากการอุทิศตัวอย่างไม่ลังเล ของฮิลในครั้งนั้น จึงทำให้เขาไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ออกมาในที่สุด เราสามารถหาข้อมูลอัตชีวประวัติของฮิลเพิ่มเติมได้จากหนังสือ โดยไมเคิล เจริส จูเนียร์และ เคิร์ก แลนดอน รัตเคยทำงานเป็นผู้ช่วยฮิลนานถึง 10 ปี และเป็นเจ้าหน้าที่ของคนแรกของมูลนิธินโปเลียนฮิลในตำแหน่งผู้อำนวยการ เลขานุการรวมไปถึงสมุบัญชีเนื้อหาในหนังสือมาจากความรู้ส่วนตัวของเขาเกี่ยวกับฮิลและอัตชีวประวัติของฮิลซึ่งยังไม่เคยตีพิมพ์มาก่อน หนังสือคิดแล้วรวยเล่มนี้ได้รวบรวมเคล็ดลับของคาร์เนกี้ ซึ่งผู้คนนับพันปัจจุบันอาจเป็นล้านคนใน ได้ทดสอบแล้ว แนวความคิดของคาร์เนกี้เป็นสูตรสำเร็จที่น่าทึ่ง มันได้ทำให้พวกเขามีความมั่งคั่งร่ำรวย และทำให้คนซึ่งไม่ ค่อยมีเวลามากนักได้เข้าใจว่าคนอื่นเขาทำเงินกันอย่างไร คาร์เนกี้หวังว่าเขาจะทดสอบและสาธิตความสำเร็จของสูตรนี้ผ่านประสบการณ์ของผู้คนที่หลากหลาย ทั้งชายและหญิง เขายังเชื่ออีกว่าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยควรนำสูตรสำเร็จนี้ไปสอนนักเรียน นักศึกษา เขากล่าวว่าถ้ามีการสอนแบบนี้ในโรงเรียน มันจะเป็นการปฏิรูประบบการศึกษา และทำให้เวลาที่จะต้องใช้ในการเรียนลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว ในบทที่ 4 ศรัทธา ถ้าคุณจะได้อ่านเรื่องราวอันน่าสดใสของบริษัทอุตสาหกรรมเหล็กขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกา โดยมีชายหนุ่มผู้หนึ่งที่ได้นำหลักการนี้ไปใช้ และขณะเดียวกันคาร์เนกี้ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสูตรสำเร็จของเขาใช้ได้ผล ชาเอ็ม ชวาบคือผู้ที่นำเคล็ดลับนี้ไปประยุกต์ใช้ จนทำให้เขามีความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งเงินทองและโอกาส สูตรสำเร็จนี้อาจประเมินเป็นมูลค่า คร่าวๆได้ถึง 600 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ข้อเท็จจริงที่ได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ จะให้ไอเดียดีๆกับคุณ และทำให้คุณได้รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการนั้นคืออะไร